สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมจ่านกที่ฟาร์มจ่านกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง เจ้านี้ครับ ขวด น้ำ ให้ น้ำสัตว์นะครับให้น้ำสัตว์เลี้ยงของเราครับ อันนี้นะครับ ขวดน้ำให้น้ำสัตว์เลี้ยงของเราครับบางคนจะเจอปัญหาครับน้ำชอบหยดนะครับพอเราใส่น้ำไปปุ๊บน้ำจะหยดตรงนี้นะครับ ปัญหาอันนี้ผมเจอมาเยอะมากเลยครับก็คือว่าเป็นขวดน้ำที่ผมซื้อมาจาก ตามร้านต่างๆบ้างร้าน20 บาทบ้างร้านอาหารสัตว์บ้างครับแล้วแต่ครับว่าเราจะเจอขวดแบบไหนครับ ส่วนมากครับ ที่เกิดอาการมันหยดนะครับ เป็นที่ลูกปืนนะฮะนี่ครับลูกปืนก็คือตัวที่กลิ้งอยู่ข้างในนี่ฮะนี่ฮะ เห็นไหมเห็นไหมเอ่ยนี่ครับ ก็คือ หัวมันเองนี่ครับลูกปืนครับ จะแกะให้ดูนะครับ นะฮะก็คือว่าลูกปืนนะครับที่ว่ามันหยดนะครับ มันจะเป็นลูกปืนมันจะมีอยู่ ลูกเดียวนะครับอันนี้มันมีอยู่2ลูกครับก็คือ นี่ฮะเดี๋ยวให้ดูครับ แล้วผมเอาเทปใสแปะไว้ทางหนึ่งครับให้มันติดว่ามันจะติดไหมครับเดี๋ยวสักครู่ครับ พอดีผม ก็เกิดปัญหาแบบนี้มาหลายครั้งนะครับก็คือว่าส่วนมากที่หยดก็คือ ลูกปืนมันหนักไม่พอนะครับ มันหนักไม่พอแล้วพอ แรงดันน้ำดันออกมาครับ ทำให้ น้ำไม่ดัน น้ำไม่ดันนะฮะนี่ฮะ นี่ครับนี่ก็อีกเม็ดหนึ่งครับแล้วก็ฝั่งนี้อีกเม็ดหนึ่งครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับไม่กิ้งไปไหนครับนี่ครับ ก็คืออันนี้มี2เม็ดนะครับก็คือตัวนี้จะทำให้ น้ำอยู่นะครับ นี่ครับ อีกท่านหนึ่งผมก็เปะไว้อย่างนี้ครับมันมีอยู่2เม็ดนะครับก็พอเวลา น้ำดันลงมาปุ๊บ เม็ดแรกเม็ดล่างสุดนะครับ จะเป็นตัวอุดรูครับ จะเป็นตัวอุดรูเดี๋ยวผมแกะ ให้ดูครับ นี่ฮะ จะเป็นตัวอุดรูก็คืออุดรู ให้มันสนิทแบบนี้ครับตัวที่2ก็คือตัวที่ดัน ลูกแรกให้มาชนให้มันสนิทนะครับ แต่ บางขวดนะครับ มันจะมีแค่เม็ดเดียว พอน้ำไหลเข้ามา มันก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ ทำให้น้ำหยดนะครับ การแก้ไขปัญหาก็คือ หาลูกปืนมาใส่ครับให้มันเป็น2เม็ดนะฮะ ก็มันจะหายหยดได้ครับไม่ได้เป็นที่ขวดน้ำไม่ได้เป็นที่อะไรเป็นแค่ที่นี่นะครับส่วนมากที่เจอปัญหาครับก็คือ หาลูกปืนมาใส่ครับ ก็จะหายครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาอีกขวดหนึ่งมาให้ดูนะครับ ว่าอีกขวดหนึ่งของผมมีกี่เม็ด กันแน่ครับ ลูกปืนครับ อันนี้ก็เป็นขวดน้ำของผมครับ อันนี้ก็ลอกกัดขาดนะครับ แต่ว่ายังใช้ได้อยู่นะฮะ ก็อันนี้ก็มีลูกปืน2อันเหมือนกันนะครับนี่ฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับมันจะมีลูกปืนนะครับ ฝั่งนี้ก็แปะอยู่ที่นี่นะครับ ก็คือมีลูกปืน2อันนะฮะเหมือนกันนะครับ แต่บางขวดนะครับ มันจะมีแค่ลูกเดียวครับ ผมเคยเจอมาครับ มันจะมีแค่ลูกเดียว การแก้ปัญหาก็คือ ผมก็หาขวดนะครับ ที่ ถ้าเกิดหาไม่ได้จริง ผมก็หาขวดที่มันหยดนะครับ เหมือนกันนะฮะ ก็เอามาใส่ ได้เลยนะครับ อีกขวดหนึ่งมันก็จะไม่มีลูกปืนนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่หยดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็ได้ เอาใส่ให้กระรอก เอาไว้ใส่ให้ กระต่ายของผมนะ อันนี้ก็มี2อันเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ พวกนี้ก็เป็นขวดที่มี2อันทั้งหมดนะครับ คนละยี่ห้อคนละอันคนละอย่างเลยนะครับ บางอันก็ มีแค่เม็ดเดียวบางอันก็มี2เม็ดแต่ส่วนมากของผมจะมี2เม็ดนะครับ เพราะว่าอันเม็ดเดียว ผมก็แกะเอาลูกปืนออกครับ เอาไปใส่อันที่มันมี เม็ดเดียวเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ งานอยู่ครับ ก็ถ้าเกิดขวดแต่ขวดอะไรอย่างกระรอกกัดอย่างเงี้ยผมก็เอาขวดมาใส่แทนกันได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรอีกให้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าจะให้ผมพูดเกี่ยวกับ ขวดน้ำที่ใส่อาหาร นกอาหารหนูอะไรเงี้ยครับ ลองทักมาถามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ถ้าเกิดเคยชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ขอบคุณครับ
Just run away with me.